สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop นะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง aespa นะครับวง rookie น้องใหม่ที่ตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะคว้ารางวัลใหญ่ๆ รางวัลต่างๆ มากมายเลยนะครับจากงานประกาศรางวัลที่ผ่านมา และอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลนะครับที่เพิ่งจัดไปเมื่อวานนี้อย่างงาน Golden Disc Awards นะครับครั้งที่ สามสิบหก เนี่ยได้มีการจัดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและ aespa นั้นนะครับก็ได้เข้าร่วมงานประกาศรางวัลในครั้งนี้ด้วย นอกจากจะขึ้นแสดงโชว์ในงานนี้แล้วนะครับ aespa เนี่ยก็ยังสามารถที่จะคว้ารางวัลเนี่ยจากรายการนี้มาได้ถึง สี่ รางวัลเลยนะครับ รางวัลแรกนะครับที่ aespa นั้นสามารถคว้าไปได้จากงานประกาศรางวัล Golden Disc Award ในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือรางวัล Rookie of the Year นั่นเองนะครับโดยสามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้ร่วมกันกับวง STAYC นะครับที่เดบิวต์มาเนี่ยไล่เลี่ยกันเลย และอีกหนึ่งรางวัลนะครับนั่นก็คือรางวัลสาขา Cosmopolitan Magazine Artist นะครับ aespa เนี่ยก็สามารถคว้ารางวัลในสาขานี้ไปได้เช่นกัน อีกหนึ่งรางวัลนะครับเป็นรางวัล Digital Bonsang นะครับที่ aespa เนี่ยสามารถคว้าไปได้ในสาขารางวัล Best Digital Song นะครับ aespa เนี่ยก็ถือว่าเป็น Rookie Girl Group อีกหนึ่งวงนะครับที่สามารถจะคว้ารางวัลในสาขา Best Digital Song ไปได้นะครับซึ่งในสาขานี้เนี่ยก็มีรุ่นพี่หลาย ๆ วงเลยนะครับแต่ว่าก็ยังมี Rookie Girl Group อีกหนึ่งวงนะครับนั่นก็คือ STAYC จากเพลง ASAP นั่นเองที่จะสามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้ด้วยนะครับและอีกหนึ่งรางวัลนะครับถือได้ว่าเป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจมากๆสำหรับ aespa แล้วก็ มาย นะครับนั่นก็คือรางวัล Artist of the Year นั่นเอง ถึงแม้ว่ารางวัลนี้ในตอนนี้นะครับจะไม่ได้เป็นรางวัลแดซังแล้ว แต่ว่าก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะครับที่กว่าจะได้มานั้นเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ โดยทางงานนะครับก็ได้มีการบอกไว้ว่า aespa นั้นได้รับเลือกให้เป็น Artist of the Year ในงาน Golden Disc Award ครั้งที่ สามสิบหก เพราะว่าพวกเธอนั้นเนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็น Metaverse Girl Group ระดับโลกที่มีเพลงฮิตต่อเนื่องตั้งแต่ Black Mamba มาจนถึง Next Level และก็สานต่อด้วย Savage พวกเธอทั้ง สี่ คนจึงเหมาะสมมาก ๆ ที่จะได้รับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งปีประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรียกได้ว่าในงานนี้นะครับ aespa ทั้ง สี่ คนเนี่ยก็สามารถคว้ารางวัลไปได้ถึง สี่ ถ้วยเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้ถือกลับบ้านกันไปคนละ หนึ่ง ถ้วยพอดีเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ aespa เนี่ยสามารถคว้ารางวัล Rookie of the Year พร้อมกับรางวัลใหญ่อีกหนึ่งรางวัลนะครับ อย่างรางวัล Artist of the Year หลังจากที่ได้มีข่าวออกมานะครับว่า aespa นั้นเนี่ยสามารถคว้ารางวัลในงานนี้ไปได้ถึง สี่ รางวัลเหล่าแฟนคลับเนี่ยก็ออกมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ aespa กันเนี่ยอย่างล้นหลามเลยนะครับ โดยแฟนคลับก็ได้มาคอมเมนต์นะครับว่าเป็น rookie ที่สามารถคว้ารางวัล Rookie of the Year ในวันเดียวกันกับรางวัล Artist of the Year เป็นอะไรที่หาดูได้ยากมากๆ ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีมากๆเลยสำหรับ aespa อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้บอกไว้ว่าน่าเสียดายมากๆที่รางวัล Artist of the Year ไม่ได้เป็นรางวัลแดซัง ก็ถือว่ารางวัลนี้เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับ aespa มากๆแล้ว อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้บอกไว้ว่า aespa เก่งมากเลยฉันภูมิใจในตัวพวกเธอทั้งสี่คนมากๆคอมเมนต์นี้นะครับก็ได้มีการบอกไว้ว่าพวกเธอเก่งกันมากจริงๆและทำงานกันหนักมากๆน่าเสียดายที่วินเทอร์นั้นไม่สบายจึงไม่ได้ขึ้นมาร่วมรับรางวัลด้วยแต่ฉันชอบในความสัมพันธ์ของวงนี้มากๆที่มีการเรียกชื่อวินเทอร์ก่อนที่จะรับรางวัลนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์จากบางส่วนที่เราได้หยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับเกี่ยวกับการแสดงความยินดีของแฟนคลับนะครับที่มีต่อ aespa ในครั้งนี้และนี่ก็เป็นรางวัลทั้งสี่รางวัลนะครับที่ aespa สามารถคว้ามาได้จากงานประกาศรางวัลอย่างงาน Golden Disc Award ครั้งที่สามสิบหกนะครับเวทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับที่เป็นเวทีใหญ่เลยในการประกาศรางวัลของทางเกาหลีนะครับนอกจากแฟนคลับเนี่ยที่มาร่วมแสดงความยินดีแล้วนะครับ aespa เนี่ยก็ยังถูกนำไปพาดหัวข่าวในสำนักข่าวของเกาหลีเนี่ยหลายสำนักเลยเช่นกันนะครับเรียกได้ว่ากระแสของ aespa ในตอนนี้นั้นดีมากๆเลยนะครับแถมยังเป็นเกิร์ลกรุ๊ป rookie ที่สามารถจะคว้ารางวัลต่างๆเนี่ยไปได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแถมผลงานต่างๆเนี่ยก็ได้รับการตอบรับและก็ได้รับการยอมรับจากแฟนคลับทั้งในเกาหลีและก็นอกอินเตอร์เนี่ยดีมากๆเลยนะครับไม่แปลกใจเลยที่ aespa เนี่ยจะสามารถคว้ารางวัลจากงานนี้ไปได้ถึงสี่รางวัลรวมไปถึงรางวัลในงานประกาศรางวัลงานอื่นๆอีกเนี่ย aespa ก็สามารถที่จะคว้าไปได้เยอะเลยเช่นกันนะครับยังไงเนี่ยอมกก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอแสดงความยินดีให้กับ aespa ด้วยนะครับถึงแม้ว่าในงานนี้เนี่ยน้องหนาวเนี่ยจะไม่ได้มาเข้าร่วมรับรางวัลด้วยแต่ว่าสมาชิกในวงเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะพูดถึงน้องหนาวด้วยนะครับเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่น่าแสดงความยินดีมากจริงๆนะครับสำหรับ aespa ในครั้งนี้ยังไงนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ aespa หรือว่าชื่นชอบ aespa เนี่ยก็มาร่วมแสดงความยินดีกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอมก k-pop ของเราด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ออกมาให้ทุกคนฟังกันอีกสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับหรือว่าใครเนี่ยอยากให้เราทำคอนเทนต์ไหนเกี่ยวกับวงไหนในวงการ k-pop เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกเล่าให้พวกเราฟังได้นะครับเราเนี่ยจะนำเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ aespa กันนะครับทุกคน